นี่คือในสตูดิโอนะครับ หลังจากที่ ผมเขียนข่าวเสร็จแล้ว แล้วก็เลือกข่าวว่า อันไหนจะเป็นข่าวหนึ่งข่าวสองข่าวสามข่าวสี่ข่าวห้านะ ก็ทำหน้าที่เป็น บรรณาธิการข่าวด้วยนะ หลังจากแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จก็ เนี่ย ทีมงานก็จะปริ้นบทมาให้ละเนี่ยก็จะมีการเรียงลำดับเอาไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้านี่นะครับ เออ แล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้ฮะ จากที่ในคอมใช่ไหม พอเสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างข่าวเนี้ยก็จะเป็นเหมือนบทข่าวประชาสัมพันธ์มาครับเราก็ต้องแยกมาเป็นเหมือนข่าวอ่านไม่เกินนาทีครึ่งนะฮะ รายละเอียดมาเยอะครับแต่ต้องตัดทอนให้ได้เหลือประมาณสักหนึ่งนาที กว่าๆนะครับ แล้วก็นะฮะต้องทำหน้าที่เลือกข่าวเองทำทุกอย่างครับ ก็อยากจะให้เนี่ยคนที่มาศึกษาเรียนรู้นะฮะ ให้มีการปฏิบัติ แบบนี้แล้วกัน นะครับ จากหน้าจอ แล้วก็มาที่บทข่าว แล้วเดี๋ยวเตรียมนะฮะที่จะมีการ present ที่หน้ากล้องเพื่อให้ประชาชนติดตามนะครับ เดี๋ยวเราดูฮะว่าตรงนั้นเป็นยังไง
ผู้ชมครับจากกรณีที่ว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มทนายความได้มีการโพสต์คลิปและข้อความขณะที่ว่าเดินเข้าไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงในโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับหลังมีการร้องเรียนว่ามีการเปิดสถานบันเทิงเกินเวลามั่วสุมส่งเสียงดังล่าสุดนะครับทางจังหวัดดำเนินคดีและสั่งปิดเป็นเวลาสิบห้าวันครับ นายสมปราบปราบสงครามปลัดจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าได้มีการสอบสวนเพิ่มเติมครับและมีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้จัดการร้านอาหารในโรงแรมดังกล่าว ในข้อหากระทำผิดฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดภูเก็ตเรื่องผ่อนคลายมาตรการปิดสถานที่และกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคและจำหน่ายสุราฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดภูเก็ตเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดและข้อหาอื่นอีกมากมายนะครับซึ่งผู้จัดการร้านอาหารยอมรับทุกข้อกล่าวหา โดยพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนสั่งฟ้องเสนอพนักงานอัยการต่อไป โดยทางจังหวัดออกคำสั่งปิดร้านอาหารดังกล่าวเป็นเวลา สิบห้า วันครับนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่จังหวัดภูเก็ตมีคำสั่งประกาศปิดร้านอาหารดังกล่าวนะครับก็มีการนำเชือกมากั้นบริเวณโดยรอบขณะเดียวกันทางโรงแรมก็ได้มีการนำป้ายข้อความว่า Guest Only รับเฉพาะลูกค้าในโรงแรมเท่านั้นมาติดตั้งไว้ที่บริเวณปากทางเข้าของโรงแรมครับ ว่ามีครอบครัว สี่พ่อแม่ลูกจังหวัดสุโขทัยฮะที่ว่าลูกสาวคนโตเนี่ยขอให้ตามหาหลังหายไปสิบกว่าวัน ล่าสุดนะครับมีข้อมูลจากตำรวจว่าเดินทางออกนอกประเทศไปที่ตุรกีแล้วส่วนสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากหนีปัญหาหนี้สินนะครับ นี่ฮะเป็นหลักฐานซึ่ง ก็คือหนังสือเดินทางและก็ภาพถ่ายยืนยันนะฮะ เป็นเอกสารที่พลตำรวจตรีอมรศักดิ์ เกษมสิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย นำออกมายืนยันว่าครอบครัวพ่อแม่ลูกสี่คนนะครับที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา แล้วก็นำรถไปขายประกอบด้วยนายนิรุตบุญชูอายุสี่สิบเอ็ดปี นางสาวนฤมลเพชรบุญมีอายุสี่สิบเอ็ดปี เด็กชายนฤเบศบุญชูอายุสิบสองปีแล้วก็เด็กหญิงหารินดาบุญชูอายุเจ็ดปีเนี่ยนะครับ ได้เดินทางออกนอกประเทศไปที่อิสตันบูลประเทศตุรกีครับทางสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ โดยสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ ที เค ศูนย์ศูนย์หกเก้า เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และก็ยังไม่พบข้อมูลการเดินทางกลับเข้ามาในประเทศแต่อย่างใด หลังจากที่ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับญาติที่จังหวัดสุโขทัยและก็ตำรวจ ได้เร่งติดตามค้นหาและไม่สามารถติดต่อได้สิฮะ ซึ่งในล้วนบุญชูครับเป็นบิดาของนายนิรุตและก็นางสาวฮิรัญญาบุญชู ลูกสาวคนโตของทั้งสองคนเนี่ย เดินทางไปรับทราบผลการติดตามของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ที่สภ.บ้านไร่นะครับอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัย แล้วด้านนางสาวฮิรัญญาเนี่ยเปิดใจว่าหลังจากทราบข่าวว่าพ่อแม่และก็น้องๆเดินทางไปที่ต่างประเทศก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างครับ ที่ทั้งสี่คนยังมีชีวิตอยู่ และก็คาดหวังว่าพ่อแม่จะกลับมาหา อยากเจอพ่อกับแม่มาก หากกลับมาเนี่ยอยากจะกอด และจะไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คาดว่าพ่อแม่คงมีเหตุผลที่ต้องทำแบบนี้นะครับเอาไปฟังเสียงลูกสาวครับ
ไปเปาะหนึ่งค่ะว่ายังมีชีวิตอยู่ค่ะ
ค่ะแล้วจะทำไงต่อไป
ก็ต้องรอค่ะ รอพ่อแม่
คาดหวังพ่อแม่จะกลับมาไหมคะ
คาดหวังมากค่ะ
อยากเจอพ่อแม่ไหม
อยากเจออยากคุยอยาก
คำแรกที่จะถามพ่อคืออะไร
หนูจะกอดก่อนนะหนูจะไม่ถามเลยเขาคงมีเหตุผลนะคะ
อือฮึ
ถ้าเขาอยากบอกก็ต้องบอก
อีกมุมหนึ่งนะคะในล้วนค่ะบอกว่ารู้สึกสบายใจที่ได้ข่าวว่าทุกคนยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วอยากจะบอกลูกชายว่าให้กลับมามีอะไรก็มาแก้ไขกันส่วนข่าวที่ว่าลูกชายกับลูกสะใภ้มีหนี้เป็นสิบล้านในล้วนบอกว่าตัวเองก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องถ้าจะให้ไปรับใช้แทนเนี่ยตัวเองก็บอกว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่มีด้วยนะคะแต่อย่างไรเรื่องนี้เรื่องหนี้ต้องรอให้ลูกชายกลับมาจัดการค่ะ
อาจจะทำไงได้ก็รอฟังมันจากเจ้าหน้าที่เขาติดตามว่ามันทำไงมันไปถึงไหนมันไปทำไงกันอะไรเงี้ย
แล้วในกรณีถ้าเกิดว่าเขามีหนี้จริงจะทำไงต่อไปคะ
ไอ้จะทำไงด่าผมก็จะไม่รู้เรื่องอะไรจากเขาอะต้องให้ผมต้องรับใช้กันนะ
อืม
มันไม่รู้เรื่องครับ
อืม
อาจจะทำไงได้ก็รอฟังมันจากเจ้าหน้าที่
ผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยฮะท่านก็ระบุว่ายังไม่ทราบจุดหมายปลายทางว่า เมื่อทั้งสี่คนเดินทางไปถึงเมืองอิสตันบูลแล้วจะพักอยู่ที่ใด หรือว่าจะเดินทางต่อไปยังที่ใดต่อ อีกสาเหตุนะครับที่ครอบครัวนี้หายไปตำรวจก็มุ่งประเด็นไปที่เรื่องของปัญหาหนี้สินครับ ที่อาจไม่อยากจะเจอเจ้าหนี้เพราะว่ามีรายงานว่าทั้งสองคนเนี่ย ได้นำเงินจากคนชื่อเงาะมาทำธุรกิจลักษณะเหมือนเป็นการปล่อยกู้ ให้กับชาวบ้านจำนวนกว่าสิบล้านบาท คือช่วงแรกนะครับได้ผลตอบแทนดีฮะ มีการส่งเงินคืนตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ แต่ว่าต่อมาสิครับเริ่มมีปัญหา พอทวงถามเงินก็บ่ายเบี่ยง จึงเป็นไปได้ว่าอาจจะหลบหนีจากปัญหาหนี้สินหรือเปล่า รวมถึงนางนฤมลก็ยังเป็นฝ่ายบัญชีกองทุนหมู่บ้านของบ้านไร่หมู่สามอำเภอศรีสำโรงด้วย เมื่อไม่มีเงินคืนเจ้าหนี้จึงอาจจะหลบหนีไหมตั้งข้อสังเกต ซึ่งตำรวจได้รับแจ้งจากคนชื่อเงาะว่าจะเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับทั้งสองสามีภรรยา แต่ว่าขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานและประสานกับทนายความ คาดว่าจะเข้าพบตำรวจได้ใน สองถึงสาม วันนี้นะครับความคืบหน้าคดีของนายปรินครับตำรวจเนี่ยคาดว่าจะสรุปสำนวนผู้เสียหายคดีแรกนะครับได้ภายในสัปดาห์หน้าและก็เตรียมออกหมายจับนายปรินเพิ่มนะครับขณะที่นายธนัทธนากิจอำนวยพร้อมนำกระเช้าเนี่ยไปขอโทษกับตำรวจจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับในการที่ว่าไปชี้คอนโดมิเนียมเกิดเหตุละเมิดทางเพศหลังจากที่ว่าถูกตำรวจนครบาลดำเนินคดีสองข้อหานะครับ
จำไว้นะ ทำมี ทำมีมีสภาวะจำไว้จำไว้ จำไว้จำไว้ จำไว้
พอจับใจความได้แค่จำไว้นอกนั้นดุดเสียงเอาไว้นะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวาจาที่ไม่สุภาพ คลิปเหตุการณ์ที่ว่าถูกบันทึกไว้ที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งครับในวันที่ตำรวจได้มีการเชิญภรรยาของนายธนัทธนากิจอำนวยหนึ่งในผู้เสียหายก็กล่าวหานายปรินทร์พานิช พักนะครับล่วงละเมิดทางเพศ มาชี้จุดเกิดเหตุ ซึ่งนายธนัทก็แสดงออกด้วยถ้อยคำแล้วก็ท่าทีตำหนิการทำงานของตำรวจ ที่ไม่อนุญาตให้ขึ้นไปชี้สถานที่เกิดเหตุ หรือว่าในห้องพักที่อ้างว่าเกิดการล่วงละเมิดทางเพศเป็นหลักฐานที่ตำรวจใช้ดำเนินคดีในสองข้อหาคือดูหมิ่นเจ้าพนักงานและหมิ่นประมาทนะครับ
ในคดีนี้นะครับหนึ่งเนี่ย แม้ว่าจะเป็นคดีที่เกิดมาเนิ่นนานแล้วนะครับตามที่ คุณแอนนานะครับให้การเนี่ยเกิดมาเนิ่นนานเป็นระยะเป็นปีแล้วเนี่ยก็ตามแต่เราก็ยังมีความหวังว่าเราอาจจะจัดเก็บวัตถุพยานพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ทางคดีได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องป้องกัน ข้อต่อสู้นะครับหรือข้อโต้แย้งของฝั่งผู้ต้องหาด้วยว่า มีการปนเปื้อนของพยานหลักฐานนะครับเราจึงไม่ต้องการให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับโดยเฉพาะคู่กรณีกันเนี่ยขึ้นไปในวันที่เรามีการตรวจค้นจัดเก็บวัตถุพยานตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
คือประเด็นนี้นายธนัทหรือว่าลูกนัทนะคะได้หารือกับทนายความถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะรวมทั้งมีการตรวจสอบข้อกฎหมายพบว่าคำสั่งศาลไม่อนุญาตให้เข้าไปในสถานที่เกิดเหตุก็เลยบอกว่าพร้อมรับผิดชอบค่ะนำกระเช้าไปขอโทษตำรวจขอโทษที่แสดงออกแบบเสียมารยาทไม่สุภาพแต่ว่าอยู่ระหว่างการประสานผ่านแพทย์หญิงของขวัญเพื่อให้ติดต่อกับพันตำรวจเอกนิมิตรนูโพนทองผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีส่วนคดีล่วงละเมิดทางเพศค่ะนายสิทธาเบี้ยบังเกิดก็นำหลักฐานยื่นให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะขอให้มีการตรวจสอบนายตำรวจยศพลตำรวจตรีอ้างว่าเป็นญาติผู้เสียหายพยายามเข้ามาแทรกแซงคดีหรือไม่และเปิดเผยข้อมูลว่าเป็นตำรวจนอกราชการและเคยเป็นผู้บังคับการจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกค่ะ
ครับเรื่องนี้นะครับพลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลชี้แจงว่า แม่ผู้เสียหายเนี่ยยืนยันว่ารู้จักและก็ขอคำปรึกษาจากอดีตนายตำรวจคนนี้จริง แต่ว่าไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับสำนวนคดี หรือทำให้คดีเนี่ยเกิดความเสียหาย พร้อมจะดำเนินคดีกับผู้ที่ว่าถูกกล่าวหาให้ถึงที่สุดไม่ได้ต้องการถอนแจ้งความ ยืนยันว่านับตั้งแต่รับคดีวันแรกไม่มีใครเข้ามายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่ากดดันการทำงานของตำรวจ โดยคดีแรกที่รับไว้จะปิดสำนวนได้ในเวลาไม่นานเพียงแต่ว่ารอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และการพิมพ์ลายนิ้วมือของผู้ต้องหา โดยในสัปดาห์หน้าจะมีความคืบหน้าในการขอศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติม ส่วนเรื่องคดีขณะนี้มีผู้เสียหายในคดีทั้งหมด สิบห้า คนนะครับแบ่งเป็นคดีข่มขืน สาม คนอนาจารเจ็ดคน ข่มขืนและอนาจารหนึ่งคนอนาจารและพรากผู้เยาว์หนึ่งคนขาดอายุความหนึ่งคนคดีต่างประเทศหนึ่งคนและกำลังพิจารณาว่าคดีขาดอายุความหรือไม่อีกหนึ่งคนนะครับ
ต้องยอมรับนะคะคุณผู้ชมว่ากรณีของนายปรินสะเทือนไปถึงพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่มีการเรียกร้องให้กรรมการบริหารพรรคแสดงความรับผิดชอบด้วยล่าสุดค่ะนายวิทยาแก้วพระใดเป็นอดีตรองหัวหน้าพรรคก็เปิดเผยเลยค่ะบอกว่ายื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์หลายอย่างโดยเฉพาะกรณีนายปรินนะคะที่สร้างความเสียหายให้กับพรรคอยากให้กรรมการบริหารพรรคที่เป็นคนชักจูงนายปรินเข้าพรรคแสดงสปิริตและความรับผิดชอบมากกว่านี้เพราะว่าเป็นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมต้องสูงกว่ากฎหมายถือว่าเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองต่อประชาชนพร้อมกับย้ำการตัดสินใจลาออกเป็นเรื่องภาพลักษณ์และความรู้สึกของประชาชนล้วนๆไม่เกี่ยวเนื่องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพรรคจะไม่ส่งตนลงเลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชเพราะตนมีชื่อลงสมัครอยู่แล้วค่ะ